เปลี่ยนครัวจืดๆแบบนี้เป็นแบบนี้นะครับในงบ สามร้อย บาทนะครับแล้วก็ไม่ต้องเจาะไม่ต้องแปะผนังด้วย ปัญหาก็คือไอ้ตรงกำแพงเนี่ยมันมีรอยเลอะเก่าอยู่นะครับแล้วเราก็ไม่อยากทำคราบซอสคราบอะไรเลอะซ้ำไปอีกแต่เราอยู่หอพักนะครับไม่สามารถแปะหรือเจาะผนังได้นะครับเราก็เลยไปเจอสอง item นี้มานะครับคือม่านที่ใช้ในห้องน้ำนั่นเองนะครับเราก็เลือกลายที่มันเข้ากับห้องครัวมาหน่อยเนาะแล้วไอ้ตัวราวม่านเนี่ยเราก็เลือกแบบที่มันยันกำแพงเนาะไม่ต้องเจาะผนังเลยแบบนี้แต่บอกตามตรงไอ้ราวตัวเนี้ยถ้าไม่เคยติดติดคนเดียวนะแอบหงุดหงิดนิดนึงนะแต่ก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับพอติดเสร็จแล้วลืมไปเลยว่าความยาวมันไม่ถึงเนาะก็เลยต้องแก้กันอีกหน่อย
มัน ครับ แล้ว นี้
ก็ปรับให้มันพอดีพื้นเคาน์เตอร์นะครับเสร็จแล้วก็เพิ่มความเรียบร้อยนะครับโดยการหาชั้นวางเครื่องปรุงมาสักหน่อยนะเลือกที่มันเข้ากับโทนเนาะก็จะเป็นสีขาวแล้วก็สีไม้นั่นแหละแค่นี้ก็ดูดีขึ้นแล้วแต่ข้างล่างเนี่ยก็ยังดูรกๆอยู่ใช่ไหมของเต็มเลยเราก็จะเอาม่านมาติดเหมือนกันแต่ว่างบหมดนะขอเป็นคราวหน้าแล้วกันแถมอีกสักหน่อยไอ้ตัวเคาน์เตอร์ครัวเรามันเป็นกระเบื้องสีฟ้านะครับซึ่งดูไม่ค่อยเข้าเราก็เลยหาไอ้แผ่นรองจานแบบนี้มาลองวางดูนะครับก็ดูดีขึ้นนิดนึงเสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะครับเป็นไงบ้างจากภาพแรกโอ้โหเราว่าดีขึ้นเยอะเลยใช้งบไม่เยอะด้วยนะครับไม่ต้องเจาะไม่ต้องแปะผนังนะครับไม่ต้องไปนั่งเถียงกับเจ้าของหอหรือเจ้าของบ้านด้วยนะฮะ
นะครับ เลย เท่าไหร่ เสร็จ